วันนี้เราจะมาแบ่งปันคลิปนะคะ ที่ให้คุณแม่หรือผู้สูงอายุที่เพิ่งตื่นขึ้นจากการนอนพักระหว่างวันให้สดชื่นขึ้นนะคะ โดยเราจะมีหลักการง่าย ๆ คือการเพิ่มให้ท่านเกิดการสร้างความเคลื่อนไหวในร่างกายนะคะ แล้วก็สร้างออกซิเจนในร่างกายของท่าน อ่ะแม่เราจะวิ่งด้วยกัน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นับหนึ่ง
สอง
สอง
สามสี่ห้าหกเจ็ด
อ่าเยี่ยมค่ะแม่
เออ
เราวิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะแม่เราวิ่งใหม่อีกรอบหนึ่งวิ่งเลยเร็ว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เราจะปิดท้ายด้วยกันให้คุณแม่ดื่มน้ำหนึ่งหนึ่งคำค่ะเอาคุณแม่ดื่มน้ำเลยค่ะแม่ ดื่มน้ำ แม่รู้สึกสดชื่นขึ้นไหม สดชื่นไหมแม่ สดชื่นขึ้นไหม อ่า เยี่ยมเลยค่ะ
บ๊ายบาย
คลิปนี้นะคะอาจจะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับท่านที่มีผู้สูงอายุในบ้านนะคะ เอาไปปรับใช้และประยุกต์ได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ